เอาช้างเหรอไม่ช้างเหรอฮะ เอายาเปล่าเอายาเปล่าเอายาเปล่า เอายาเปล่าเอายาเปล่าช้างเหรอ
เก็บเอาไป
ไอ้ แน็กจะไปแกล้งเมยทำไมล่ะ
เอายาเปล่าเอาสาวสาวสาวเอาชัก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 เอาชักชักชักเอาสาวสาวสาว เอาแล้ว
นี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะรีบเอายาให้น้องสาวฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
แน็ก ก็คืนยาให้เมยไปสิ เดี๋ยวถ้าเมยเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแกจะซวยเอานะเขาเป็นน้องผู้จัดการเลยนะเดี๋ยวแกก็โดนไล่ออกหรอก
เออ ถ้าเมยตายขึ้นมานะ มึงโดนไล่ออกแน่แล้วก็ติดคุกด้วยนะ
ก็ลองตายดูดิตายดูหน่อยดิ จักเลยจักเลยตายจากเห็นคนตายที่นี่วะเอาเลยเอาเลยจัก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 โอ้
ไอ้แน็ก ทำบ้าอะไรของนายเนี่ยอยากติดคุกหรืออยากโดนไล่ออกฮะ เอายาให้น้องสาวฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ทำไมเหรอ ผู้จัดการมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ คิดว่าเป็นผู้จัดการ และมีหน้าที่สั่งแล้วคุณก็ทำตามเหมือนกันเหรอ ขอโทษนะ ไม่ทำตามแล้ว เพราะว่าฝึกงานจบแล้วเพราะฉะนั้นผู้จัดการไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
ไอ้แน็ก
กูลองที่ล็อบบี้แล้วเดี๋ยวกูเชิญ มึงเข้ามาแล้วใช่ไหม
รับของก่อน
เอ้า เฮ้ยเด็กฝึกงาน มึงเล่นเกมกับพวกกูเปล่า
ไม่เล่นอ่ะเวลาทำงาน มีงานต้องทำเยอะแยะเลย
ก็แล้วแต่มึงแล้วกัน ไป
ใครอนุญาตให้เล่นเกมในเวลาทำงาน ฉันขอสั่งให้ทำงานเพิ่ม วันนี้ทุกคนต้องอยู่ทำงานจนถึงเที่ยงคืน งานอ่ะต้องเสร็จและส่งให้ทันภายในเที่ยงคืนนะ ทุกคน ยกเว้นเมย
นี่ผู้จัดการ ผมไม่ได้เล่นเกม ผมต้องทำโอทีด้วยเหรอ
อย่ามาแก้ตัวนะ ฉันเห็นหมดแล้วว่านายก็เล่นเกมกับเพื่อนอะ อีกอย่าง นายเองก็เกเรเป็นอันธพาลในบริษัท รู้ตัวไหมว่านิสัยของนายเนี่ยมันจะทำให้ทีมพัง อยู่ทำงานกับเพื่อนๆด้วยนะ ตื่นได้แล้วนะ ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทมีประชุมออนไลน์ ทุกคนเข้าประชุมกันหมดยกเว้นนายทำไมนายไม่เข้าประชุม เงินเดือนก็น้อยที่สุดในบริษัท เพราะเป็นแค่เด็กฝึกงาน ทำไมไม่หัดพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นบ้างฮะ นี่ อยากจะเป็นปลาเน่าในบริษัทหรือไง
พอแล้วนี่เหรอผู้จัดการ นี่ว่าผมเป็นปลาเน่าเหมือนกันเหรอ ได้ งั้นผมจะเป็นปลาเน่าให้ถึงที่สุด ให้ผู้จัดการเห็นเองแล้วต่อจากเนี้ยก็ไม่ต้องมายุ่งกับผมอีก
พอได้แล้วนะ มันจะเกินไปแล้วนะ พักเที่ยงนี้นายไปหาฉันที่ห้องฉันด้วย ฉันจะได้ทำโทษนายให้นายรู้ว่าสิ่งที่นายทำมันถูกต้องไหม ไม่ ไม่ เป็นอะไรอะเมยทำใจดีๆไว้ก่อนนะเมย พี่ขอโทษพี่ช่วยเมยไว้ไม่ทันเหรอไม่ ไม่ตื่นมาคุยกับพี่ก่อนเว้ย ไม่ ตื่นมาคุยกับพี่ก่อนไหมวันนี้ ไม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
นี่
จะทำโทษอะไรผมอ่ะ จะไม่ให้ผมผ่านฝึกงาน จะให้ผมทำโอทีทั้งเดือน หรือจะหักเงินค่าฝึกงานผมอ่ะ จะทำอะไรก็ทำเลยนะ
ฉันไม่ได้จะทำโทษอะไรนาย เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่นี้ไปใช้ซะ ฉันรู้ว่ามือถือของนายเนี่ยมันทั้งเก่าแบตเสื่อม แล้วก็ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะ เพราะแบบนี้ใช่ไหม นายถึงไม่ประชุมออนไลน์ เอาไปใช้ซะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากเห็น ฉันอยากให้นายเข้าสังคมกับคนในบริษัทให้ได้ แล้วที่วันนั้นฉันทำโทษนายพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนที่เขาเล่นเกม เพราะฉันไม่อยากให้ใครมองว่านายแตกแยก ไม่เหมือนพวกเขา เพราะถ้านายเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็จะไม่มีใครคบนาย แล้วนายก็จะดูเป็นตัวประหลาดในบริษัท
เฮ้ย มึงว่าไอเด็กฝึกงานนี่มันหยิ่งๆปะวะ ชวนทำอะไรก็ไม่ทำเหมือนไม่อยากเข้าสังคมกับพวกเราอ่ะ
เออใช่แถมหัวร้อนอีกว่ะ เราอยู่ยิงๆของเรานี่แหละไม่ต้องไปคบมันหรอก
เออกูว่างั้นอะ
ถ้าใครชวนนายเล่นเกมเนี่ย นายก็เล่นเกมกับเขาไปเถอะ พี่ๆเพื่อนๆในบริษัทนะ
ขอบคุณมากๆนะครับผู้จัดการ แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วย กับกิริยาอารมณ์ร้อนของผมอะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่นายคิดได้เนี่ย ก็ถือว่าดีมากแล้ว กลับไปตั้งใจทำงานเถอะไป
ครับ
เล่นอะไรของพวกนายเนี่ยไปแกล้งฉันเหรอ
ผมต้องขอโทษผู้จัดการด้วยนะครับ ที่แกล้งผู้จัดการแรงขนาดนี้อะ ผมรู้นะครับ ว่าผู้จัดการเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง แต่ปากร้ายไปหน่อย แต่จริงๆแล้วผู้จัดการเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็ ฝึกงานที่นี่จบแล้ว ผมต้องขอโทษผู้จัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับ และผมก็ขอให้ผู้จัดการ ไม่ต้องเจอเด็กฝึกงานแบบผมอีก ที่ผ่านมาผู้จัดการคงเหนื่อยแย่เลยนะครับ
ขอโทษนะพี่เขาน้องเขาบังคับอ่ะ
ผมขอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษครับ ไป
Happy birthday to you เอ
ฉันก็ต้องขอโทษทุกคนเหมือนกันนะ ที่ฉันอาจจะปากร้ายแล้วก็ ทำให้ทุกคนไม่ค่อยสบายใจบ่อยๆอ่ะ แน็ก วันนี้นายก็ฝึกงานเป็นวันสุดท้ายแล้วอะ ก่อนที่นายจะไปทำงาน ไปใช้ชีวิตในการทำงานจริงๆอะ ฉันขอให้นายเอาบทเรียนจากที่นี่ ไปใช้ในที่ทำงานนะ ฉันอยากให้นายรู้เอาไว้ ว่าการเข้าสังคมและการอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นเรื่องสำคัญ ฉันหวังว่าบทเรียนจากที่นี่เนี่ย จะทำให้นายเป็นคนที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อย ฉันหวังว่านายจะได้งานที่ดีแล้วก็เป็นพนักงานที่ดีของบริษัทนั้นนะ
แล้ว ไม่รับผมทำงานที่นี่ต่อเหรอครับ
ไม่
โดนไล่ออกแล้ว
นี่แน็ก ขนาดนายมาฝึกงานที่บริษัทฉันเนี่ยฉันยังปวดหัวแทบแย่ ฉันรับนายเข้าทำงานเนี่ยมีหวังฉันต้องกินยาประสาทแดกแน่เลย ล้อเล่น
Action Project.